สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับพบกับจ่าเอ็มนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะครับ วันพฤหัสแล้ว ซึ่งพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์เป็นวันศุกร์ก็จะ เป็น วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะจ่าเอ็มจ่าอาร์ตแล้วก็น้องปาล์มนะครับ ก็จะเดินทางไปที่บ้านกกอกนะครับ เพื่อไปให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้มี มรสุมเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ ก็ไปให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ เดี๋ยวจะเปิดขออนุญาตลุงพลนะครับ เปิดเพลงคอนครับ เพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอนะเปิดฟังทุกวันนะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ช่วยดันเพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอ แล้วก็เพลงของป้าแตนนะครับ ช่วยดันด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยกันนะครับ ซึ่งมีบ่าวนุเนาะบ่าวนุ ส่งเทปพิเศษนะครับ มาให้จ่าเอ็มนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันท้ายคลิปนะครับ จะเป็นอะไรเนาะ ซึ่งบ่าวนุแล้วก็น้องบิ๊กนะครับ ได้ส่งเทปพิเศษมา ให้จ่าเอ็มนะครับ FTPFC รอลุ้นได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ส่งคลิปพิเศษมาให้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลง ลุงกับป้านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ สิ่งเดียวที่ไอ้ขอนะครับ ตอนนี้ก็1,100,000 วิวแล้วนะครับ ฝากพี่ๆ FC ช่วยดันแล้วด้วยนะครับ ให้ทะลุ2 ล้านวิวนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ว เดี๋ยว ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ พวก เอ็มแล้วก็อาร์ตแล้วก็น้องปาล์มนะครับ ทีมงานของจ่าเอ็มจ่าอาร์ตแล้วก็น้องปาล์มก็จะเดินทางไปที่บ้านลุงพลนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นหลายเรื่องนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นหลายเรื่อง เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเทปพิเศษนะครับ ท้ายคลิปจะมีเทปพิเศษจากบ่าวนุนะครับ แล้วก็น้องบิ๊กนะครับ ส่งมาให้จ่าเอ็มเนาะจ่าเอ็มก็จะเอามาลงให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นหลายเรื่องนะครับ ซึ่งลุงก็ได้ไป เบิกเงินแล้วก็ปิดบัญชีนะครับของสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้พระอาจารย์พลก็เดินทางมาที่บ้านลุงพลนะครับ เท่าที่ดูในไลฟ์สด สถานการณ์ล่าสุดที่บ้านลุงพลนะครับ ตอนนี้ ลุงพลก็ได้พาพระอาจารย์พลไปที่วัดถ้ำผาป่องนะครับ เหตุการณ์วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเอา หัวใจนะครับ สังวานขององค์ปู่ปาริจิตนะครับ อย่าหนีกันไปอีกเลย ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทำให้ FC ผ่อนคลายนะครับ หลังจากดราม่ากันมาเยอะนะครับ หลังจากดราม่ากันมาเยอะนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ทำมาเป็นคลิปพิเศษนะครับ คลิปพิเศษเพื่อให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ทำเมื่อวานก็ทำให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ ก็ช่วงนี้ก็ตามที่เห็นในข่าวนะครับ ตามที่เห็นในข่าวก็มี เรื่องดราม่าเยอะเลยนะครับ เข้ามาทุกๆด้านเลยนะครับ เข้ามาหาลุง ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าตลอดไปนะครับ เชื่อว่าทุกอย่างหลังจากนี้นะครับ เชื่อว่าหลังจากนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ใครที่อยากฝากอะไรนะครับพรุ่งนี้นะครับ ใครที่อยากฝากอะไรกับเอ็มนะครับ ให้ไปบอกลุงกับป้าหรือ ใครที่อยากฝากกอดหรือฝากหอมแก้มนะครับลุงพลนะครับคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเลยนะครับใครอยากฝากอะไร ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ สักช่วงบ่ายๆนะครับ เราเอ็มเคลียร์งานเสร็จช่วงบ่ายๆก็จะเดินทางกันแล้วนะครับกับน้องปาล์มแล้วก็จ่าอาร์ตนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ท้ายคลิปจะมีเซอร์ไพรส์เป็นเทปพิเศษครับเป็นคลิปพิเศษจากบ่าวนุแล้วก็น้องบิ๊กนะครับ ซึ่งเป็นหลานของลุงพลนะครับเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของลุงเสือนะครับได้ส่งเทปมาให้ จ่าเอ็มนะครับแล้วก็จ่าเอ็มก็จะเอามา ตัดลงในคลิปนี้นะครับต่อกันเลย ซึ่งเป็นเทปพิเศษนะครับให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ อยากให้ป้าแตนกับลุงพลมีรอยยิ้ม ไม่เครียดนะครับผ่อนคลายนะผ่อนคลายหลังจากที่เครียดมาหลายวันแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ใคร หลังจากคลิปนี้นะครับพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วใครอยากฝากอะไรนะครับใครอยากฝากอะไรให้เอ็มไปบอกลุงกับป้าก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเลยนะครับหรือว่ากดหัวใจก็ได้นะครับ กดหัวใจกดนิ้วโป้งกดกระดิ่งนะครับ กดมาได้หมดนะครับขอให้คอมเมนต์ให้สุภาพนะครับ ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับไม่ดราม่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องการกำลังใจนะครับลุงกับป้า ซึ่งเอ็มเชื่อว่าพี่ๆ FC ทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้ามาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ซึ่งความคืบหน้าของคดีก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้เข้ามาแล้วเราก็ลุ้นกัน ใจจดใจจ่อนะครับทุกๆท่านซึ่งวันนี้ก็มี ข่าวดีนะครับมีข่าวดีจากทนายตั้มเนาะก็ได้โพสต์มาสัก ช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะครับก็ว่าอาทิตย์หน้าทนายตั้มจะลงพื้นที่นะครับ มาที่บ้านกกอกนะครับซึ่งลุงพลได้ติดต่อหาทนายตั้มไป อยากให้มาช่วยในเรื่องของคดีของน้องชมพู่นะครับ ซึ่งทนายตั้มก็โพสต์ลง Facebook นะครับ แล้วว่าสัปดาห์หน้านะครับ จะลงพื้นที่มาเก็บข้อมูล ซึ่งเริ่มใหม่เลยนะครับ ไม่ได้รับไม้ต่อจากใครนะครับ ไม่ได้รับไม้ต่อจากใครนะครับ ทนายตั้มจะมาเริ่มเก็บข้อมูลเองเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทนายตั้มแล้วก็ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ ฝากพี่ FC ทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วย คลิปที่บ่าวนุนะครับ กับน้องบิ๊กส่งมาให้จ่าเอ็มนะครับ ต่อจากนี้นะครับ จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ จะเป็นคลิปอะไร มารอลุ้นกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe MU9 Channel แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วยคลิปของบ่าวนุแล้วก็น้องบิ๊กนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าตลอดไปนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่กกอกนะครับ กับจ่าเอ็มแน่นอนนะครับจ่าเอ็มจ่าอาร์ตน้องปาล์มนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่คลิปของบ่าวนุนะครับแล้วค่อยลากันที่ท้ายคลิปของนุแล้วกันนะครับ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยนอบ่เห็นใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยทรงยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ ระวังไว้แน่แฟนเจ้าฮู้สิดูบ่จือ ข้อยก็นั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคิมไปกับเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข้อยอีหลีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย ข้อยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาทิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจึงแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องละอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าได้เหตุกับคนอื่น มันขึ้นข่อยบ่เกี่ยวเด้อมันบ่ มันบ่ เอา บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง